มาทำอะไรยามวิกาลพี่น้อง วันที่15นะครับ ยามวิกาลตอนนี้ ก็ ดูเอานะครับ ดูเอานะครับผม วันนี้วันที่15แล้ว นะครับ ก็ เป็นความเชื่อนะครับ เป็นความเชื่อ แล้วแต่นะครับท่านมองเห็นก็ จะได้โชค มีโชคแน่นอนนะครับ นี่ ดูเอานะ ใครเห็นอะไรหรือเปล่า ถ้าเห็นบอกด้วยนะครับ วันนี้วันที่15ตอนดึกๆแบบนี้นะครับผม จิ้งจกก็ร้องทัก ดูเอานะครับผม เผื่อท่านใด มีโชคในวันพรุ่งนี้ กล้วยครับผม ดอกบัว ซาลาเปา หมากพลู นับเอานะครับนี่นับเอา นะครับดอกบัว ซาลาเปา นะครับ ยามดึกสงัดวันนี้ เป็นวันดีเป็นวันดีครับพรุ่งนี้ จะได้มี โชค จะได้มีโชคกันทุกคนนะครับผมพรุ่งนี้ นะครับ ดูกันเอาเองนะครับผม ก็เป็น วิจารณญาณของแต่ละท่านนะครับ นี่ครับ ดูเอานะครับผม ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันเนาะ ตอนนี้ยามดึกยามดึกครับ โชค จะเป็นของท่าน ในวันพรุ่งนี้โชคจะเป็นของท่านนะครับนี่ ดูเอานะครับผม โชคใครโชคมันนะครับในวันพรุ่งนี้ เห็นอะไรหรือเปล่าครับ อย่าบอกเห็นตรงโน้นนะครับ ถ้าเห็นตรงโน้นก็ ไม่ทราบเหมือนกันนะครับผม เอาตรงนี้ดีกว่าเนาะ ง่ายๆครับเดี๋ยวให้ดูอีกรอบหนึ่ง ให้ดูอีกรอบหนึ่งเนาะ อ่ะ นี่ครับดูเอา เห็นอะไรไหม เห็นอะไรไหมเอ่ย อ้าวโชคใครโชคมันนะครับพี่น้องครับผม โชคใครโชคมันครับ มาเดี๋ยวให้ดูตรงนี้อีกทีหนึ่ง นี่ครับ ดูตรงนี้อีกทีหนึ่งเนาะอ้าว ซาลาเปา ดอกไม้กล้วย นะครับท่านใดมีโชคครับอ้าวดู เห็นไหมเอ่ย เห็นไหมครับ อ้าว ดูกันจัดๆไปเลย เห็นไหมเอ่ย เอาละครับ คิดว่าเห็นแล้วเนาะ อ้าว นี่ครับ มีน้ำแดงนะครับ ดอกบัว ซาลาเปากล้วยครับผม ทีนี้ก็ ดูเอานะพี่น้องเนาะ เอานะครับ นี่ครับ ยามดึกในวันนี้ เอาโชคมาให้ครับผม โชคมาให้พี่ๆน้องๆ ในวันพรุ่งนี้ในวันพรุ่งนี้ เอาโชคมาให้ครับเอาให้ดูอีกทีหนึ่งครับผมเห็นจัดๆไปเลยเอา ใครเห็นไหม เห็นไหมเอ่ย อะไรบ้างครับ ดูเอานะ เชื่อว่าพรุ่งนี้ทุกท่านรวยรวยรวยแน่นอน เอาละครับ ดูกันนะครับดูกันดูเอาดูเอา ขอพรกันเอาเองนะครับ ขอพรกันเอาเองนะครับผม นี่ ได้โชคแน่นอนพรุ่งนี้ได้โชคแน่นอน มีแสงกระพริบกระพริบแล้ว เฮงเฮงรวยรวยครับผม หลังจากวันนี้ไปทุกท่านก็จะรวยรวยรวย แล้วก็รวย นะครับ หวังว่าทุกท่านคงจะอยู่ในใจแล้วนะครับ แต่ละ อย่าง ครับ เดี๋ยวเรามาปิดท้ายตรงนี้ดีกว่านี่ แน่นอนดีแน่นอนแน่นอนตรงนี้แน่นอน นี่ครับ มีแค่นี้นะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวไว้เจอกันนะครับคลิปหน้าเผื่อมีอะไรดีก็ จะมาบอกอีกครับผม โอเควันนี้ก็ ไปก่อนนะครับผมขอให้โชคดีทุกทุกท่านนะครับผมรวยๆเฮงๆวันพรุ่งนี้ครับ